สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ GTry2 ของเรานะคะ ติดออกไปเล่นกิจกรรมนอกบ้านค่ะ ช่วงนี้เราชอบเล่นบอร์ดมากเลยค่ะ แต่ว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนมากๆเลย วันนี้นะคะเราก็เลยจะมารีวิวพัดลมไร้สาย OSUKA รุ่น OCF เก้า เอ็น ค่ะ พัดลมคลายร้อนตัวนี้ของเรานะคะ มีขนาดหน้ากว้างทั้งหมด เก้า นิ้วค่ะ เป็นแบบไร้สายนะคะ ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ค่ะ เขาจะมีให้หมด สาม ตัวเลือกนะคะ ก็คือว่าจะเป็นแบต สอง แอมป์ แบต สี่ แอมป์นะคะ หรือว่าถ้าใครมีแบตเตอรี่ของเขาอยู่แล้ว ก็สามารถซื้อตัวเครื่องเป่าไปได้เหมือนกันค่ะ สามารถปรับความแรงของลมได้นะคะ จะเอาเบาเอาแรงเนี่ยได้หมดเลย แล้วก็หัวของเขาจะปรับองศาได้ที่ ศูนย์ถึงสองร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ปรับจ่อๆตรงที่เราร้อนเนี่ยได้เลยนะคะ ความที่เขาไร้สายนะคะ ทำให้พกพาสะดวกน้ำหนักเบาพาไปได้ทุกที่เลย แล้วเราชอบอย่างนึงคือตัวแขวนของเขาค่ะ เอาไปแขวนที่มุมสูงนะคะ แล้วก็หักหน้าพัดลมลงมานะคะ โหเรียกว่าเย็นสบายมากเลยค่ะ แล้วก็เล่นจนดึกดื่นก็ไม่กลัวเพราะอะไร นี่เลยค่ะ เขามีไฟ แอล อี ดี ในตัวด้วย ช่วยส่องสว่างนะคะ เวลาที่เราเล่นบอร์ดตอนกลางคืน สำหรับใครที่ถามแบตหมดจะทำยังไงนะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าในชุดนะคะ เขาให้ปลั๊กเสียบกับไฟบ้านมาด้วยค่ะ เลือกใช้ได้ทั้งแบบไร้สายแล้วก็เสียบสายเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับรีวิวพัดลมไร้สายจาก OSUKA สั้นๆ แบบกระชับรวดเร็วของเรานะคะ ถ้าใครสนใจนะอยากจะได้บ้างเราจะทิ้งลิงก์การซื้อไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะ ไปกดกันดูกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย